สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจาก Fish Life Thailand แล้วก็ TriHub นะครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้า Focus Snorkel นะครับ เจ้า Focus Snorkel เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผม เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้นักกีฬาพัฒนาสโตรกว่ายน้ำได้รวดเร็วที่สุดนะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เวลานักกีฬาเริ่มใช้เนี่ยก็คือจะสำลักน้ำนะครับ วันนี้ก็เลยอยากมาแนะนำวิธีการใช้เจ้า Focus Snorkel นะครับ เพื่อให้เราเริ่มต้นใช้ Focus Snorkel ได้อย่างถูกวิธี แล้วก็ จะได้มีความสุขในการใช้ Focus Snorkel ในการซ้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนการใช้ Focus Snorkel นะครับ คีย์ของมันก็คือการที่เราจะต้องหายใจเข้าทางปาก และปล่อยออกทางจมูก เหมือนที่เราว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ทีนี้ ส่วนใหญ่ที่ปัญหาที่เจอก็คือเวลาเราหายใจออกทางจมูกเข้าทางปากแล้วช่วงแรกๆเนี่ย นักกีฬาหรือคนที่เริ่มใช้ใหม่ๆเนี่ยก็จะเผลอหายใจเข้าทางจมูกไปด้วยทำให้สำลักนะครับ ขั้นตอนง่ายๆที่เราใช้ก็คือเราจะใส่ pause หรือการหยุดไว้ประมาณ 1 วินาทีหลังจากที่เราหายใจออกนะครับ คือเราเข้าทางปาก ออกทางจมูก แล้ว pause 1 วินะครับ เพื่อเป็นการเบรกสมองให้ สั่งการให้เราหายใจเข้าทางปากอีกครั้ง แล้วก็ออกทางจมูก แล้วก็ pause เข้าทางปากออกทางจมูกพอเริ่มคุ้นชินกับการ หายใจ pattern ที่เข้าปากออกจมูก แล้วเราก็เริ่มมาคาบเจ้าตัว Focus Snorkel นะครับ ซึ่งมันจะมีเจ้าตัว mouthpiece เนี่ยให้เราคาบ แล้วก็ แผงด้านหน้าเนี่ยก็ให้อยู่ในภายในริมฝีปากนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค พอเริ่มคุ้นชินนะครับ ก็เข้าหายใจเข้าทางปากออกทางจมูก pause หายใจเข้าทางปากออกทางจมูกนะครับ พอเริ่มชินกับการหายใจเข้าทางปากออกทางจมูกผ่านทาง Focus Snorkel แล้วนะครับ เราก็ลองไปทำ ใกล้ๆผิวน้ำดูครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เวลาเราเริ่มคุ้นชินกับการเข้าปากออกจมูกใกล้ๆผิวน้ำนะครับ ความมั่นใจเรามากขึ้น เริ่มสบาย เริ่มผ่อนคลายกับการใช้ Focus Snorkel นะครับ เราก็จะค่อยๆหย่อนจมูกลงไปหายใจใต้น้ำนะครับ จนเกิดความมั่นใจว่าเราจะไม่สำลักน้ำแล้วนะครับ เราก็จะค่อยๆเอาหัวเราจมน้ำนะครับ แล้วก็เริ่มทำดริลเช่นการทำท่าสเกตนะครับ แล้วก็เริ่มต้นว่ายนะครับ